สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตา พฤษภาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเดือนนี้นะครับพฤษภาคม แม่ดาวเข้าภพลาภะเพียบเลยนะดาวศุกร์เนี่ย จะเห็นว่าอยู่ตรงวินาศเนี่ยจริงๆย้ายเข้าวันที่31พฤษภานะต้องเขียนเอาไว้จะได้เข้าใจนะครับจริงๆดาวศุกร์อยู่ที่พฤษภเนี่ยเต็มเดือนนะครับ ดาวเจ้าเรือน พันธุนะดาวศุกร์ครอง2เรือนคือพันธุ กับลาภะ นะเข้าสู่ภพลาภะ ดาวลาภะถือว่าเป็นเกษตรนะเพราะว่าดาวศุกร์ครองที่ราศีพฤษภก็เป็นเกษตรราศีพฤษภฉะนั้นดาวลาภะเป็นเกษตรอันนี้ก็ต้องดีแน่นอนนะครับดีแน่นอนดาวการเงินก็คือดาวอาทิตย์ก็เข้าสู่ภพลาภะ ดีไหมก็ต้องดีอีกเหมือนกันนะครับทีนี้มันจะมีจุดเล็กๆจุดที่อาจจะต้อง ระมัดระวังซึ่งจะบอกเลยนะว่าทั้ง12ลัคนาราศีเนี่ยโดนหมด โดนอะไรนี่ไงลาอาทิตย์กับราหู มาอยู่ด้วยกัน เขาเรียกว่าเป็นคู่คราดนะเป็นคู่คลาดเอาง่ายๆอันนี้ต้องอนุญาตขออนุญาตนะบอกตรงๆว่าไอ้ภพลาภะของท่านเป็นเกษตรดาวการเงินก็เข้าภพลาภะเป็นอุจจาภิมุขนะก็จริงนะ แต่พอเจอราหูเข้าไปเนี่ยต้องบอกว่าแหม มันเขาเรียกว่ามีตำหนินะมีตำหนิเพราะอะไรอาทิตย์คือแสงสว่างคือพลังงานราหูเนี่ยคือจุดดำ จุดเงาจุดตัด อยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่ค่อยดี อยู่ด้วยกันไม่ค่อยดีแต่ถามว่าเรื่องโชคลาภหรืออะไรเงี้ยมีไหมมีนะไม่ต้องกลัวนะมีแน่นอนนะครับแหม เพียงแต่ว่ามันต้องมีปัญหาอะไรที่มันคาดไม่ถึง มันจะมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของมรณะด้วยเพราะว่าดาวราหูเนี่ยมาจากภพมรณะ เนี่ยภพลาภะของท่านค่อนข้างวุ่นวายนะแต่วุ่นวายแล้วได้ลาภก็วุ่นวายไปเถอะนะวุ่นวายยังไงอ่ะ4ดวงนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับไม่นับวันที่ดาวพระจันทร์เดินเข้ามาถึงด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น5ดวงเนี่ยทิศทางเนี่ยวุ่นวายแน่นอนแต่วุ่นวายแล้วไปในทิศทางที่ดีไหมจบไหมดีครับแล้วก็จบด้วย ดาวศุกร์นี่แหละที่เป็นเกษตรอยู่ในราศีพฤษภนี่แหละแต่ยังไงคือดาวเจ้าเรือนเขาใหญ่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามดาวเจ้าเรือนเขาใหญ่สุดนะ ถึงแม้ว่าดาวที่เข้ามาราหูเข้ามาเนี่ย ทะเลาะกันไปมีปัญหากันไปในเรื่องโชคลาภในเรื่องลาภะแต่ดาวศุกร์เป็นเกษตรก็เอาอยู่ และดาวศุกร์เนี่ยมีคุณสมบัติ ไม่ดับตามอาทิตย์ เขาเรียกว่าไม่ดับทั้งเดือน นะถ้าเป็นดาวอื่นเช่นดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์คือดาวพระเคราะห์วงนอกเนี่ย ดับหมดร่วมราศีปุ๊บดับปั๊บแต่พระศุกร์กับพระพุธเนี่ย อันเนี้ยต้องดูองศาพูดง่ายๆก็จะประมาณ 3-4 วันที่ดาว ศุกร์กับดาวพุธเนี่ยจะดับเท่านั้น นะเรียกว่าจะมีจุดที่มีปัญหาก็ไม่กี่วันแต่จุดที่ดีอ่ะเต็มเดือนนี่ดาวศุกร์ย้ายมาตั้งแต่วันที่6พฤษภาคมเข้าภพลาภะจะย้ายเข้าภพวินาศก็31พฤษภา ก็ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไว้ จะมีผลก็นู่นล่ะมิถุนาเดี๋ยวก็ไว้ รับชมรับฟังเดือนมิถุนาแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะแต่เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเค ลาภะแต่ข้อให้ระวังปัญหาที่มันคาดไม่ถึงแค่นั้นแหละ มันจะได้ลาภแบบแปลกๆลาภจากสิ่งที่เสียไปแล้วอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้มันจะได้ เกี่ยวกับเรื่องของมรดกก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่มัน เสียไปแล้วแต่ได้กลับมา จะเป็นลักษณะแบบนี้อะไรที่มันคิดว่าอยู่ดีๆมีคนมาใช้หนี้ทั้งที่เราลืมไปแล้วด้วยซ้ำ นะ มันเป็นลักษณะนี้นะแต่ในภาพรวมกรกฎดีนะครับ ดาวพฤหัสเข้าภพมรณะ นะดาวพฤหัสมาจากภพสุภะนะมาจากภพอริอริมรณะเนี่ยดีแน่นอน นะปัญหาอุปสรรคก็หมดไปนะปัญหาอุปสรรคหมดไป เห็นไหมดาวเจ้าเรือนอริไปสู่ภพมรณะแล้วมรณะไปไหนไปลาภะพูดง่ายๆว่าแก้ปัญหา เจอปัญหาอุปสรรคอะไรแก้ให้จบผู้ใหญ่มาช่วยเหลือมาไกล่เกลี่ยจบแล้วเป็นไงได้ลาภ อันนี้คือภาพรวมถึงนู่นนะกันยานู่นนะครับทิศทางดีนะครับเพียงแต่เดือนนี้ก็ต้องบอกว่าจุดที่มันไม่ดีเนี่ยซึ่งไม่ต้องน้อยใจเพราะว่า12ลัคนาราศีโดนหมดก็คือจุดที่ราหู เข้าเจอพระอาทิตย์ นะ ต้องบอกว่าพระอาทิตย์เข้าเจอราหูสินะเพราะว่าราหูเนี่ยอยู่ปีครึ่งส่วนพระอาทิตย์เนี่ยย้ายทุกเดือนพระอาทิตย์โคจรเข้ามาเจอราหูเนี่ยลักษณะนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเกิดคลาดในเรือนลาภะ เขาเรียกว่าสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือต้องนั่นแหละสวดมนต์ไหว้พระทำบุญคิดดีทำดีนะครับ ก็จะทำให้เขาเรียกว่า ดวงชะตาของแต่ละท่านเนี่ย ประสบ สิ่งที่ดีประสบความสำเร็จนะเพราะว่าจะให้แบบบอกว่าทุกคนจะได้ดีเหมือนกันหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่ละดวงเนี่ยมีรายละเอียดแยกย่อยนะแล้วแต่พื้นดวงเดิมแต่ละคนแล้วแต่กรรมของแต่ละคนว่าจะเป็นยังไง นะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ โอเคเลยทีเดียวส่วนดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เล็งรักก็ชัดเจนนะ ไอ้คู่ที่มีตัวมีตนเนี่ยมันมีโอกาสดีครับแต่ท่านก็ต้อง เขาเรียกว่าพิจารณาให้ดีต้องคือมีคู่แต่มันมีทุกข์เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์และดาวเสาร์เล็งลัคนาเนี่ย เป็นพินทุบาท ใช่ไหมครับเป็นพินทุบาทแต่ถามว่าท่านที่ มีโอกาสได้เจอคู่ครองคนรักไหมมีโอกาสเพราะว่าดาวเขาเรียกว่าดาวคู่ครองดาวคนรักเนี่ย โคจรมาแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกอะลัคนากรกฎก็ต้องพิจารณาให้ดีคือเราจะไปทายดีแบบ 100% เป็นไปไม่ได้สำหรับกรกฎนะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิพอเป็นเกษตรมันก็ดีในแง่ของความเป็นเกษตรแต่มันก็ติดโทษของพินทุบาทด้วยนะเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมธอัสดาว่าไว้จันเป็น11แก้วพระราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินเนี่ย ก็ถือว่ายังไงกฎเกณฑ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะไปทายแบบจะไปทายครอบคลุมว่าดีแน่เสียแน่อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนนะแต่ภาพรวมก็อย่างที่บอกว่า มีโอกาสเจอ แต่เจอแล้ว มีโอกาสที่จะคิดมาก คืออย่างเบาๆก็คือคิดมากระแวง ไม่สบายใจอึดอัด แต่ถ้าอย่างมากๆเลยก็คือโหก็ทุกข์ระทมเครียดนะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็ว่ากันไปนะแต่ส่วนอื่นดีนะการเงินโชคลาภการงานอะไรเงี้ยไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหานะครับก็ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องนี้มากนะครับเอาเรื่องเขาเรียกว่า เอาเรื่องตัวเองไว้ก่อนนะครับตัวเองเนี่ยก็คือถือว่ากรกฎเนี่ยถือว่าดีคือยังไงชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีแกนทวารนะราศีแกนทวารก็คือราศีที่เขาเรียกว่าเป็นหลักเป็นแม่ธาตุน้ำนะครับเป็นแม่ธาตุน้ำก็น้ำก็คือเขาเรียกว่าปล่อยให้ไหลไปตามน้ำคือเป็นราศีที่รับความทุกข์ความอะไรได้เพราะเป็นราศีแม่ธาตุนะเป็นแม่ธาตุน้ำทุกอย่างก็จะไหลออกไปนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเป็นราศีพิเศษนะเมษกรกฎตุลมังกร เขาเรียกว่าเป็นราศีแม่ธาตุทำอะไรมักจะ ชีวิตเปลี่ยนแปลง รวดเร็วนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้อย่างแบบชนิดที่ว่าพลิกหน้าพลิกหลังได้นะถือว่าโอเค นะภาพรวมดีนะ ก็อย่างที่บอกอ่ะยังไงภพลาภะก็ถือว่าดีเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรถึงแม้จะวุ่นวายหน่อยก็พยายามแก้ไขปัญหาให้มันไม่วุ่นวายพยายามแก้ไขให้ผ่านไปได้และสิ่งที่เกิดมันก็คือลาภผลความสำเร็จครับ ประมาณนี้นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎยังไงคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะแล้วไม่ต้องไปทายแล้วว่าดาวจะเป็นยังไงช่วงนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์ช่วงนี้ มีโอกาสที่จะว่าเรื่องของโรคระบาดนะโควิดอะไรพวกนี้พวกเราต้องระมัดระวังไม่ว่าจะลัคนาราศีอะไรมีโอกาสตลอดชาวลัคนาราศีกรกฎยิ่งต้องระวังเลยเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเข้าภพมรณะด้วยนะครับเขาเรียกว่าร่างกายมันจะภูมิต้านทานมันจะน้อยอยู่แล้วฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับยังไงก็ด้วยความห่วงใยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับก็ปราศจาก พยานอันตรายใดๆนะครับอย่าติดโควิดอะไรเลยนะครับก็ขอขอบคุณไว้หน้าที่นี้ด้วยแล้วเดี๋ยวหลังคลิปนี้มีคลิปพิเศษนะครับให้รับชมรับฟัง ดูต่อไปสักนิดนึงครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ